สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกับสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่คือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีดี สิพามาปิกนิกข้าวเหนียวปลาร้าอยู่หน้าห้องจ้าพี่น้อง วิวงามๆพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆนำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจให้สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่แหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า แซ่บหลาย
สวัสดีครับ
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้อง มานั่งกินเทิงโต๊ะเด้อจ้า เฒ่าแก่ว่าให้นั่งให้เพิ่นแหน่ เพิ่นซื้อมาให้แล้วพี่น้อง เพิ่นว่าสิเสียความตั้งใจเพิ่นเนาะจ้า มื้อนี้ได้ตำบักถั่วแซ่บๆพี่น้อง ย่างปลาดุกจ้า ปลาร้าบองพี่น้อง เต็มถ้วยหม้อกอกอยู่
ของแซ่บเนาะ
<laughs> ข้าวคือเก่าจ้าพี่น้อง กินจักคนก็บ่หมดพี่น้อง หลายคัก มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
มาครับ กินข้าวนำกันครับ
ลืมตัวกี้ข้าวไว้พุ้น มา อ่ะ จกข้าวเลย แดดกำลังพอดีพอดีพี่น้อง ลมวีวี
อ่ะ ใส่ปู
สูดพาข้าวจักหน่อยพี่น้อง มันบ่พอดีกัน ปลาดุกย่าง นี่แหละพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันแซ่บ ปลาแดกบอง แซ่บ เมื่อวานมันมาเห็นลูกน้องนั่งกินอยู่พื้นหม่องเก่า เพิ่นจ่มว่าซั่นพี่น้อง
เอา ของแซ่บนะ ให้ก่อนเลย
กรอบดีขนาด
โอ้ย ควันถ้วยเลย
มันเป็นแบบอบนำเนาะ เตาเพิ่น ทั้งอบทั้งย่างพี่น้อง มันบ่เหลืองก็สุก แซ่บขนาด
ขอบคุณครับ
แล้ว ลมวีวี เอากันค่ะขนาดพี่น้อง ปลาแดกบองแซ่บแซ่บ
เอาบ่หน่อไม้
เพราะว่ากินบ่มีคำออก มันกินข้าวกับปลาแดก <laughs> มื้อนี้เลิกงานบ่สายพี่น้อง
นักรบมาแล้ว
บอกว่าจะฟ้าวมากิน กินก่อนก็บ่ มันดีดี สมัยเป็นเด็กน้อย พ่อปิ้งปลาป้อนแซ่บแซ่บ
ปลานาแซ่บเนาะ
มัน
ไม่เหมือนปลาเลี้ยงอะ ปลาธรรมชาติอะ
หอมเนาะ ยามเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ เนี่ย โอ้ย บ่ต้องเว้าหาเลย
ไม่ต้องตัวใหญ่หรอก ตัวใหญ่ไม่อร่อย ตัวน้อยๆ แซ่บ ปลาหนุ่มปลาสาวเนาะ
ปลานาหัวตัวใหญ่ หั่นแล้ว มองให้แล้ว เบิ่งข้าวจี่ก่อนพี่น้อง
ไหม้ไปเหรอ
ฮะ พอดี จี่ข้าวไว้ปั้นหนึ่ง <laughs> เปิดตัวเนาะ <laughs> ทั้งย่างทั้งกินไปนำ
ไม่อบเหรอ
บ่อบหรอก ถอดไม้ออก มันเคียง
แบ่งกันกิน เจ้าของกินเนื้อ ผมกินหนังเนาะ หนังแซ่บ
<laughs> แกว่า เฮ็ดคลิปแล้วส่งคลิปไปเพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ ว่าซั่น ลม
ถ้ามีหน่วยรบพิเศษมากวนเนี่ย โอ้
<laughs>
ไม่ได้กินดีหรอกเนาะ
หวีใบๆ หั่นน่ะ ข้าวแซ่บแซ่บ เอา
ถ้าไม่หิวกินก็ไม่อร่อยเนาะ กินไม่ลง
กินบ่แซ่บ ดีมาก ข้าวจี่มาก สุกแล้ว นี่ละแม่ ข้าวจี่พี่น้องค่ะ เออ อัน
<laughs> ใส่ปลาแดก
จี่ใส่ปลาร้าแหละบัดนี้ เนี่ย หน้าหนาวเพิ่นก็กินจั่งซี้ล่ะ ใบโบก
เอาเลย
กรอบเนาะ หอมห่วยๆ นี่นะพี่น้อง ข้าวจี่ <laughs> ใบปลาร้าบอง ข้าวจี่ข้าวก่ำสำเร็จ โอ้ คิดฮอดบ้าน งัวน้อยก็ได้ เอ้า
ตื่นอะไรอีกแล้ว
<laughs>
งัวน้อยก็ได้
ออกคอกเด้อ เข้ากันครับ
ตำบักหุ่งก็ต้องเป็นไอ้นี่เนาะ ปิ้งไก่
มันปลาดุกเข้าไปแล้วบองกับหมากถั่วเข้ากันครับ หมดปลายิ้มปุยๆ ตามกันไปตามกันมาเลยพี่น้อง อิ่ม <laughs> ถึงเจียดแล้ว แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศใหม่เนาะจ้า พากินข้าวแซ่บๆ บรรยากาศใหม่ คลิปนี้อิ่มแล้วแม่จ้าพี่น้อง ขออนุญาตลาไปพักผ่อนจะคราวแล้วจ้าพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ